<laughs>
เยอะมากครับผม
ตอนแรกก็จะซื้อโหลดนะเห็นเห็นจำได้ว่าพี่เอ้ยมีมีข้างบนข้างบนข้างบน
อ๋อ ข้างบนข้างบน
Hacker incoming.
ตีโจตีโจ
โอ้เต็มเลย
ตีโจตีโจ
เอาย่อเอาเอาเอา
ขึ้นไปทำไมอ่ะ
แล้วดาบมันจะควงทำส้นตีนอะไรวะเนี่ย แล้วดาบแม่งควงแล้วมันมันไม่นี่หรอพี่ โอ้ยผมแล้วปวดหัวเลยนี่ดาบแม่งควงแต่แม่งควงค้าง
พี่เอ็กต้องชุบพี่เอ็กต้องชุบ ผมแก้แฮกอยู่
Is on.
ปีก็แก้แฮกอยู่ว่ะ หนึ่ง
อยู่บนหัวแล้วเนี่ย
เขาส่งใครเข้ามาแล้วพี่
อยู่
ตัวช่วยยิงก่อนดีกว่ามัวแต่แก้แฮกไม่ไหวว่ะ
ไม่ไม่ไม่เขาอยู่ข้างบนด้านขวา
ยังเก็บโหลดไม่ได้
Has been delivered.
แอร์สไตล์แล้วนะ
ไอ้มัน สวนมาเหมือนกัน
โอ้บึ้มโคตรแม่นเลย
นี่อยู่บนหัวอยู่บนหัว
อืม อยู่บนหัวเราเนี่ย
เขาเก็บโหลดแล้ว
เขาเขาอยู่บนหัวไม่เขาอยู่บนหัวไม่ได้เปรียบอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็โดดลงมา
ต้องหาทางอ้อมขึ้นพี่ พี่อย่าวิ่งดิ
เนี่ยเนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย
โอเคมันไปไม่ได้วะพี่
เอาลงมาเผลอลงมาเผลอลงมา
ลงไป
เผลอลงมา
ให้ผมเก็บของหน่อยพี่เขามีของอะไร
เผลอลงมา
ให้ผมเก็บของหน่อย
เอาเก็บเลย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 ไปเขายิงบ้องมาเขายิงบ้องมา
ยังอยู่ข้างบนอีกนะ
มีคนขับรถอ้อมหลังนะ
เอาดิเจ็บนะเจ็บนะ
หายแล้วสองตัว
เฮ้ยเขาอยู่บนหัวพี่เขาอยู่บนหัว อยู่บนหัวอะไรเอ่ย
Hacker incoming.
แฮกละแฮกละ
เขายังหลบอยู่ไหนวะ
เขายังอยู่เขายังอยู่เดี๋ยวให้
เขา
เขาหลบอยู่ใน
เพื่อนเขาลง
เขาอยู่นะ
กล่องพี่
เขาซ้อน
ไม่
ขึ้นพร้อม
สอง
เขายังหลบอยู่ในกล่อง
กันเลย ขึ้นขึ้นพร้อมกันเลย หายขึ้นแล้วนะ
เขา
อยู่หน้าอยู่หน้าพี่
เอามานี่เอามีปืนปืนอะไรเอามานี่ให้หมด
คนลูกซองทองผมไปไหนวะ
เอ้ยเขาเขาเขาเก็บไปอันเดียวเขาเก็บไปอันเดียวโหลดอ่ะ
คนลูกซองทอง
เขาบินมา
ยิงอย่าเพิ่งยิง
บีบแต่ไงอ่ะ
แล้วพี่
เอาไอ้เชี่ยเขาเขาใช้ฟาวัน เขาใช้ฟาวันพี่เขาใช้ฟาวัน
อ้าว
เขาโดดหาพี่พี่ก๊อฟ
ร่วง
พี่เอ็กไม่ต้องไปพี่เอ็กไม่ต้องไปเขาอยู่ข้างล่างข้างล่างพี่
มีมีมีข้างล่างข้างล่างสองตัวนะ โอ้ยลงด้วยโดนโดนโดน
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
ลงอีกหนึ่งลงอีกหนึ่ง
ไม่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 ต้องแหลมไปมาอยู่รวมกันไว้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนปืนไฟฟ้าข้าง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 หลัง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว โดดลงไปแล้ว
ไอ้เหี้ยผมเจอวูฟแน่เลย
นั่นไงนั่นไงยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่หลังเนินอยู่หลังเนินหลังเนินข้างบนนี้ พี่ก๊อฟอย่าแหลมอย่างนั้นพี่เดี๋ยวโดนยิง มานี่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 มาอยู่รวมนี่
เหลือเขากี่ตัวเหลือเขากี่ตัว
หลังเนินไหนวะไฮ
ได้ไปสอง
ตัวละครสีขาวเขาหลบอยู่
Airdrop has been delivered.
ยิงนี่อีกหนึ่งเนี่ย
แต่เขาลงกล่อง
Hacker incoming.
แฮกแล้วแฮกแล้วแฮกแล้วไอตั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 วสีขาวอ่ะ
เดิมนะพี่ระวังนะ
เฮ้ยโดนโดนจากนู่นโดนจากนู่น
ใช่ใช่
เขารอเพื่อนเขาลงนั่นแหละ
เขายังอยู่ที่เดิมตัวแฮก
เขาโดดลงไปแล้วโดดลงไปแล้วโดดลงไปแล้ว
ไปเก็บกล่องเดิมได้ไหมพี่ เฮ้ยเขาโดดลงมานะพี่ข้างหลังข้างหลังใครอยู่บนข้างบนน่ะ
เขาไม่เขาลงมาเขามีปืนนะพี่ระวังด้วย
อ่าอ่าอ่า
เขายิงบอทแล้วเขามีปืน
เขาออกขวาไปแล้วนะออกขวาไปแล้วนะ
ยังอยู่ยังอยู่ เขาหลบอยู่พี่ อ่ะปีนปีนเจ็บนะปีนแล้วเจ็บ
เอาดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โดน
โอ้ยหลังหลังหลังผมหลังผม
บอท
ดาวหนึ่งได้ดาวหนึ่งนะได้ดาวหนึ่งนะข้างหน้าพี่เนี่ย
เขาน่าจะมี self healing พี่
เขายังอยู่เขายังอยู่พี่ อันนั้นไอตัวไอไอตัวที่ไอตัวที่น็อกอ่ะมันเพิ่งน็อกพี่ โดนอีกโดนอีก
เข้าปะล่ะจะเข้าปะล่ะต้องเข้าแล้ว
เลยเข้าเลยเข้าเลย
มีสองตัวนะพี่มีสองตัว
เออเราได้เปรียบอยู่
ผมแฮกแล้วแฮกแล้ว
เออเอาตรงนี้แหละข้างหน้าเราเนี่ย
โอ้ยช็อตช็อตช็อตผมครับเจ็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 บ
โดดลงไปแล้วโดดลงไปแล้ว
ไอตัวตัวตัวน่ะเจ็บนะ
เออนั่นแหละ
Airdrop has been delivered.
อีตัวขาวโดดลงไปข้างล่าง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
พี่ชุบตัวเองอยู่พี่ชุบตัวเองอยู่พี่ชุบตัวเองอยู่ มีคนหายตัวมา
ระวังนะมีตัวดักนะ อยู่รวมกันไว้
Hacker incoming.
แฮกเจอสองตัวครับ
เสียงอยู่หน้าผมพี่ เสียงอยู่หน้าผม อ้อมไปทางอื่นแล้ว
นู่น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 
อ๋อนู่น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 
หลังหลังข้างหลัง
อ๋อแล้วเป็น อืมณรงค์ศักดิ์
ไว้
ตีวูฟหมดแล้วมั้งหรือยังไม่หมด มีใครยังเก็บกระสุนพิเศษไว้อยู่อีกปะมีไหม
นี่นี่นี่พี่หมีนี่นี่
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
โอ้โหพี่กระทิงซะสูงใช่
ดูอยู่ไงตอนตอนอยู่แล้วก็
<laughs>
เหลืออยู่เท่าไหร่เหลืออยู่สามตัว
เล็งแล้วไม่ติดนิดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้
Hacker incoming.
แฮกแล้วแฮกแล้วเขาเล่นแท็บนะไม่ต้องเข้านะคนนะ
มันเล็งแล้วไม่ติดนิดอ่ะ
เล่นแท็บ นี่ไอ้อยู่ข้างล่างนี่
นู่นนู่นอยู่นู่นด้วย
เออเจอ เอ็ก พี อาร์ กูยิงแบบไม่เล็ง <laughs> นี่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 แจ็คอยู่นี่หน้าพี่
เฮ้ยป้อมปืนเหรอ
นี่ไง นี่ไง
แจ็คอยู่นี่หน้าพี่
N T R N T R N T R
Hacker incoming.
ปืนนี่นี่ปืน อะไรวะปืนกล คิวปืนกลนะ
นี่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 อยู่หลังบ้านนี่
ผมมองขึ้นบอลก่อน
ต้องรอให้เขาไอ้นี่ก่อนวะต้องรอให้ skill เขาหายอ่ะ
แอร์ไตแอร์ไต
เฮ้ย airstrike มาพี่
air strike
ฝั่งนู้น
แอร์ไตนะ
แสดงว่ามีมีตัวแอบอยู่หลังเนินพี่
อยู่หน้าพี่นะ
โอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน
ล่วงหนึ่งพี่ หัวสลิง
หน้าพี่นี่
โอ้ย
ลูบูลูบูกับเอ่อตัวแดง
โอ้ยเชี่ยเอ้ย
เฮ้ย อะไร
โดนสไลด์
หลบในบ้านก่อนหลบหลบในบ้านเนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแอด
ดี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 ยังไปยังไปยังไป
เอ้ายังโดนอีกเหรอวะ กูปีนเข้ามาในบ้านยังโดนอีกเหรอวะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขายิงจากฝั่งนู้นเหรอ มันเล่นได้เหรอฝั่งนู้นอ่ะ
ใช่เขายิงจากฝั่งนู้น
อยู่ด้านข้างเรานะ
เขายิงจากฝั่ง
ตายวงอันนี้
ไม่ใช่ว่าเขามาตรงสลิงข้างข้างหลังเราเหรอ
ตีตีตีอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างหลังเนี่ย
อยู่ข้างๆนี้ตัวหนึ่งอ่ะ
ใช่
โอ้ยระเบิดระเบิด
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้าตัวหนึ่ง อยู่ข้างหน้าตัวหนึ่งระวังด้วย
เดี๋ยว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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ่อเราเราต้องบีบบีบเข้าไป
โอ้โห
โดดทำไม
ยิงจากไหนวะทำไมมองไม่เห็นวะ
โอ้ตีคนหมดเลย แฮกเกอร์ห้าตัว
เอ่อเกาะกลางเกาะกลางที่ตัวหนึ่งข้ามน้ำมาตัวหนึ่ง
อุ้ยข้างหลัง
บอส
เอ็กเปิดพยาบาลทีพี่
พี่พี่มาแล้วนะมาหลังบ้านแล้ว
นี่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 อยู่นี่ตัวหนึ่ง
ครับ รับฝั่งไฮก่อนดีกว่ารับฝั่งไฮก่อน
ลูบูไม่ต้องตายแล้วไม่เกิดนะจ๊ะรอบนี้
ตายไหม
อ้อมอ้อมมาทางขวาพี่อ้อมมาทางขวา
แฮกแล้วแฮกแล้วแฮกแล้ว
อ้อมมาริมแม่น้ำแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห
ต้องรับไฮก่อนแล้ว
หลบมาหน่อยมาดิดิเอาอันไหนบอกจะมาทางผมไงไม่เห็นมากันเลย <laughs> อ๋อไม่ทันละ
ไอ้ชิปปีนทำไมเนี่ยฉัน
เอา ต้องตามให้ตายเขา skill เขา
เขาอยู่ฝั่งนี้หมดเลยเพราะผมเห็น
skill ไอ้นี่
skill ป้อมปืน
เขา skill ปืนไอ้นั่น
แต่แล้วเห็นไม่ผมก็คิดว่าพวกพี่มาซ้อนกันแล้วบอกจะมาซ้อนหายโอ้โหยังไม่วิ่งมากันสักคน
อยู่นี่อยู่นี่นะผมนะผม หินก้อนนี้หินก้อนนี้หินก้อนข้างหน้าพี่กอฟพี่นะก้อนนั้นแหละ
ป่าเนี่ยกำลังไปด้วยกันกำลังไปด้วยกันไปด้วยกันอยู่
ยิงโดนสักนัดไหมเนี่ย โอ้ดักสามมุมเลย
ใช่ใช่ไม่ต้องออกไม่ต้องออกไป
เออออกไปทำไมอ่ะ
โดนโดนตรง
เราก็อยู่ในวงอะนะ
อ่ะโดนอีกโดนอีกอ่ะโดนโดนตายตาย
เขาอยู่โซนล่างกันหมดเลยเดี๋ยวเขาต้องขึ้นมายังไงก็ต้องขึ้นมาทางเดียวมีทางเดียวคือข้างหน้า
ขึ้นไม่ถ้าเขา
นี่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 อยู่นี่
เรานี่แหละ
หน้าพี่ก๊อฟพี่ มานี่พี่ก๊อฟมานี่พี่ก๊อฟมานี่
ปั๊บปั๊บเขาถอยมาก่อน
เขาหาทางขึ้นอยู่
พี่เอ็กพี่เอ็กพี่พี่รอดหลดดักนี่ก็ได้พี่
แฮกไว้นะพี่ก๊อฟแฮกไว้แฮกไว้
ไม่มีว่ะพี่เขาแฮกเขาแฮกเขาแฮก
โดนโดนโดนกำลังวิ่งขึ้นมา นี่
เจ็บเจ็บซ้ายมือพี่
แฮกกันแล้วสามตัว
นี่นี่หน้าผมนี่หน้าผม
ข้างหลังแล้วด้านหลังให้
วันหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่พี่หายโดดลงมา
ล่วงแล้วหนึ่ง เขาพยายามขึ้นมาเขาพยายามขึ้นมา
โอ้โหสองตัว สองตัวอยู่ตรงพี่ระวังนะเขากำลังขึ้นเขากำลังขึ้นมา
โอ้ยเหี้ย
ตีระวังสองตัวนะตี
พี่พี่พี่ใครมาช้อนผมหน่อยพี่
สองตัวสองตัว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ เอายิงก่อนได้ปู
ระวังรูบูแอบอยู่แถวนี้ด้วยนะ
โอ้ยเหี้ยอยู่นี่อยู่นี่อ๋อตายตายตายเฮ้ยตายวงออกมาตายวงเฉยเลยฉัน
โอ้โหเนี่ย
เอาเลยพี่เล่นเลยเล่นเลย
โดนแอร์สไตล์แล้ว
เอา
สไนส่องฟรี นี่ไง สไนส่องฟรีสไนส่องฟรี ชุบเลยชุบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแคปเดี๋ยวแคปเดี๋ยวค้ำให้
เมาโตออกไปชุบตีตีไม่ทัน
ไม่เป็นไรพี่เล่นเลยเล่นเลย
รูบูแอบอยู่แถวนี้นะน่าจะอยู่ข้างหน้านั่น
เข้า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 แอบก่อน
มีเสียงยิงปืนมามีเสียงยิงมาอยู่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังนู้น
เดี๋ยวแฮกให้เดี๋ยวแฮกให้ แฮกแล้วแฮกแล้ว
เบิดมาระวัง เหลือเขาอะไรอยู่นั่นแหละ
เอาเดี๋ยวคนเดียวนี่หว่า
นี่นี่อยู่หน้าผมนี่
โอเคโอเค
อยู่อยู่อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าอยู่ข้างหลังบ้านพี่ก๊อฟอยู่ข้างหลังบ้าน
เอาเห็นแล้ว
ข้างหลังหน้าพี่เลยระวังระวังผม air strike แล้ว
อยู่ข้างบนอยู่ชั้น
เดี๋ยวอยู่บนอยู่บนตึกอยู่บนตึก
ชั้นบนอยู่ชั้นบน
เจ็บเจ็บ ไม่ไม่ต้องเข้าไปเขาออกเขาออกแล้วเขาออกแล้วเดี๋ยววงบีบเดี๋ยววงบีบ หลบอยู่ข้างหลังหลบอยู่ข้างหลัง อ้อมอ้อมมานี่แล้วอ้อมมาอ้อมมาทางซ้าย ล่วง
ร้อย
นี่ไง <laughs>
เรียบร้อยไม่ทำอะไรครับล้มอย่างเดียว
อืม